ระวังบังกล้อง
เดี๋ยวขอเวลาจัดแถวก่อนนะ ยืนรอคนหล่อไปก่อนนะ พร้อมแล้ว
เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายชาติการหมดบางปัตตภีพยายามรบแล้วก็เต็มที่และไม่มีทางกี่ไหลจากตะกแตนตกดึกเพราะนักเกี่ยวรักคิดถึงยอดรักที่ยามวิไลถ้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว ไปแล้วกันกันกันเฮ้
อ่าปรบมือเข้าจังหวะเพลงได้เลยนะคะ เพลงมันๆนะปรบมือได้เลยนะ โอ้โห โอ้โห สุดเหวี่ยงมากปรบมือด้วยนะคะเข้าจังหวะเลย
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลั้ลลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวในใจเรื่องราว ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลั้ลลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ หากที่โนราจีดีหน้าเวทีและถึงไหนถึงกัน ใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉัน คนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวในใจเรื่องราว ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ พาอ้ายขึ้นสวรรค์
โอ้ชอบขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ ใครติดต่อไปแสดงงานไหนนะคะ ติดต่อได้ที่อาจารย์ขวัญนะคะ อาจารย์ขวัญเป็นผู้อำนวยการผลิตในครั้งนี้ อ๋ออาจารย์แอฟเป็นผู้ฝึกซ้อมค่ะอาจารย์แอฟ อาจารย์แอฟเป็นผู้กำกับ อาจารย์ขวัญเป็นผู้อำนวยการสร้างค่ะ